สวัสดีครับ พบกับผมโดโดยุทธพิชัยชาเลขาในรายการลุยทุ่ง ซึ่งจะเป็นรายการที่นำพาท่านผู้ชมไปบุกป่าฝ่าดงนะครับ ไปยังวัดในดินแดนที่ห่างไกลความเจริญ แต่ผมไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ เพราะเราจะมีพิธีกรรับเชิญไปกับเราในทุกๆ ครั้ง และวันนี้นะครับขอต้อนรับสาวสวยจาก Virgin Radio
สวัสดีค่ะ น้ำหวานมีอาค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เราจะไปที่ไหนกันดีคะพี่โดโด
จุดมุ่งหมายปลายทางของเราวันนี้นะครับ อยู่ที่พักสงฆ์แม่น้ำน้อยนะครับอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีครับน้องน้ำหวานพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ลุย ไป <laughs> ว้าว อ้าวไปไหนน่ากินไหมคะ
อยู่นี่
น่ากินไหมคะ
น่ากินที่สุดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณน้ำหวาน
อิ่มมากเลยค่ะ อร่อยมากๆยอมรับเลยจริงๆ
อ่าสมชื่อนะครับกับที่ได้รับอันดับหนึ่งนะครับขาหมูบางว้าไม่ไกลนะครับ
อืม
แค่จังหวัดนครปฐมนี่เองครับ
ก็ตอนนี้อิ่มแล้วเนาะไปเลยดีกว่าค่ะ
ไปไหนอ่ะ
ค่ะ แล้วเราก็มาถึงสถานที่ท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ วันนี้น้ำหวานจะพาท่านผู้ชมมาพบกับเมล็ดพันธุ์กาแฟที่มีราคาแพงที่สุดในโลกเลยค่ะ
แพงที่สุดในโลก สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ สวัสดีครับ
ะ
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราอยู่กับพี่สุรเชษฐ์ยุทธสุนทรนะครับเจ้าของโรงงานกาแฟสดไล่คุณหญิงครับ
ครับ ครับ
อืม วันนี้มีคำถามติดใจนิดนึงอะค่ะว่าทำไมเมล็ดกาแฟของไร่คุณหญิงเนี่ยถึงมีราคาแพงขนาดนี้อะคะ
อือ เอ่อ จริง ๆ ที่กาแฟไร่คุณหญิงของเราเนี่ยก็ไม่แพงมาก ราคาตามท้องตลาดก็คือ สี่สิบห้า บาทนะครับ
เอ้าเหรอครับ
ครับผม
แล้วทำไมมันถึงไม่แพงไอ้ที่แพง
แล้วไอ้ที่แพงล่ะครับพี่
ไอ้ที่แพงก็คือกาแฟชะมดที่ถือว่าแพงที่สุดในโลกครับ
คืออะไรอะคะ อ๋อกาแฟชะมด
กาแฟชะมด กาแฟชะมด
ที่แพง
แพงที่สุดในโลก
โลหนึ่งเป็นแสนเลย เลยนะครับ
เหรอครับ แล้วกาแฟชะมดคืออะไรครับ
กาแฟชะมดเนี่ย ก็คือกาแฟที่ผ่านกระบวนการที่ชะมดกินเข้าไปในท้อง แล้วได้เอนไซม์จากกระเพาะของชะมด เมื่อชะมดถ่ายออกมาจะมีเอนไซม์เคลือบอยู่ที่เมล็ดกาแฟ
อืม อ้าวแล้วกินไปแล้วมันไม่ย่อยเหรอคะ
ถ้ามันจะย่อยเนื้อและเปลือกนะ
อ๋อ
ก็จะเหลือกะลาที่ครอบเขาไว้อีกที
ชิมเข้าเลยนะครับ หลังจากที่ใช้ชาอูหลงท่านผู้ชมครับลุ้นกันไปนะครับ
ลองชิมก่อนนะ ครับ อา
แล้วอย่างนี้ยังไงต่อครับ
อย่างนี้ขายเท่าไหร่คะแก้วนี้ค่ะ
อาพอหลัง อันเนี้ย อะ พันห้าร้อย บาท
พันห้าร้อยบาทค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแก้วอันนี้พี่ราคาราคาแก้วหรือราคากาแฟครับ
ครับ ราคากาแฟนี่แหละครับ
ราคากาแฟนะครับวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของไร่คุณหญิงนะครับที่แบบโอ้โหให้การอำนวยความสะดวกก็คือพี่สุรเชษฐ์นะครับยุทธสุนทรนะครับที่ให้ทั้งความรู้แล้วก็ให้โอกาสเราชิมกาแฟชะมดที่ล้ำค่าแบบนี้
โอเค ใจดีมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้เรามาถึงค่อนข้างจะเย็นมากแล้วนะครับ ทางนี้ก็ค่อนข้างจะลำบาก แล้วเขาบอกว่าข้างในมืดเลยกว่าข้างนอกด้วย ต้องไปลุ้นดูแล้วครับว่าเราจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เจอปัญหานิดนึงนะครับ เพราะว่า ลงเข้าไปปุ๊บแล้วดินมันเละ ติดลมเลยครับโฟร์วีลยังถอยไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะลองอีกทีดู
นี่ four wheel แล้วใช่ไหมครับพี่โด เหมือนล้อหน้ามันไม่
เนื่องจากเรามาค่อนข้างจะเย็นมากนะครับเรือก็มารับเราช้าแล้วในขณะที่เรากำลังรอเรืออยู่เราก็พยายามถอยรถเข้ารถออกติดลมครับแล้วตอนนี้รถขยับไม่ได้เรือก็ยังไม่มารถที่มาช่วยก็ไม่มี <laughs> ต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าเอาครับ สรุปว่ารถไม่ไม่โฟร์วิวแท้
มันได้ใส่ฟรีล็อกได้หมุนที่ล้ออย่าง
ใครที่มี รถไม่โฟร์วิวแท้ครับ
เอาไม้รองไว้ด้วยไหมครับ
ดี
ให้รถมันวิ่งไต่ขึ้นมาบนไม้
หนึ่งสองสาม
เรียบร้อย
ดูสภาพครับ ขึ้นแล้วครับเด้งหน้าเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหลังคือเราไปเข้าใจผิดโฟร์วิวไม่ทำงานครับอาจจะเสียเป็นความผิดพลาดไม่ตรวจเช็ครถก่อนออกเดินทางเองครับ เป็นประสบการณ์ของคราวหน้าต้องดีกว่านี้ครับ ไปถ้างั้นเมื่อรถขึ้นแล้วเดี๋ยวขนของลงเรือเราจะได้ไปถึงวัด <laughs> ตอนนี้เราขนของแล้วก็นั่งอยู่บนเรือแล้วนะครับเดี๋ยวคุณลุงเขาจะขับเรือออกไปก็ตอนนี้ น้ำมันก็เป็นน้ำค่อนข้างตื้นนะครับจริงๆเราต้องมากลางวันนะครับแต่ว่าเรามาไม่ทันจริงๆ โอเค ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจนได้ครับ ที่พักสงฆ์แม่น้ำน้อยเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยที่เราอยู่ตรงเนี่ยเป็นแพกลางน้ำนะครับ แล้วก็จะมีที่พักอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็พักอยู่ฝั่งนี้ทั้งสองฝั่ง
ตามภาษาเขาเรียกนกทก เราก็อาศัยเรียนจากธรรมชาติ เขาจะรักกันมาก ก็เห็นตามธรรมชาติอย่างนี้
ท่านผู้ชมครับนี่คือคืนพระจันทร์เต็มดวง ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือที่เรียกว่าวันออกพรรษานะครับตอนนี้พระสงฆ์ก็ปฏิบัติเรียกว่าหนึ่งสันทิตกันตลอดทั้งคืนนะครับเราจะเห็นว่าบรรยากาศ ตอนที่พระจันทร์เต็มดวงแล้วส่องแสงสว่างมาในป่านะครับ ป่าก็สว่างขึ้นมาแล้วก็มีความสวยงามขนาดนี้ เป็นบรรยากาศที่หาชมได้ยากจริงๆครับ
ที่พักสงฆ์แห่งนี้อยู่ในการดูแลของวัดสุนันทวนารามโดยพระอาจารย์มิสโอคาเวสโก ระยะทางที่พระต้องเดินบิณฑบาตในแต่ละวันนะครับไปกลับประมาณหกกิโลเมตร อาหารที่ใส่บาตรได้มาจากการที่ชาวบ้านทำอาหารกินเองตามวิถีชาวบ้านแล้วตักแบ่งไว้ก่อนเพื่อใส่บาตรให้พระ ภาพบรรยากาศของธรรมชาติในยามเช้าๆทำให้ผมรู้สึกสดชื่นตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากครับ
ครับและนี่ก็คือวิถีชาวบ้านนะครับที่เดินผ่านปุ๊บแล้วเป็นยอดกฐินอ่อนๆสวยมากน้องครับน้องเก็บไปทำอะไรเอ่ย
เก็บไปให้พระฉัน
อ๋อเก็บไปถวายพระนะครับทำยังไงเดี๋ยวไปจุ่มไปล้างก่อนป่ะ
ไปล้างน้ำแล้วก็เอาไปให้
อ๋อไปล้าง อืม
พระสงฆ์ที่นี่เป็นศิษย์หลวงปู่ชาจะฉันมื้อเดียวตักอาหารทุกอย่างรวมกันลงในบาตรฉันในบาตรเพราะฉะนั้นพวกเราที่เป็นลูกศิษย์หรือคนที่มาวัดก็ต้องฉันแบบเดียวกันครับ
หลังจากที่เราได้เห็นการบิณฑบาตและทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะครับต่อจากนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมรอบๆบริเวณที่พักสงฆ์แห่งนี้ครับ
นี่กุฏิพระมีแค่นี้เหรอคะ
ขอกราบเรียนพระอาจารย์นะครับอ่าพระอาจารย์มาอยู่ณที่พักสงฆ์แห่งนี้ได้อย่างไรครับ
การมาอยู่ที่พักสงฆ์แม่น้ำน้อยก็โดยดำริของพระอาจารย์มิโซะ ให้มาฝึกหัด มา ฝึกเรื่องการอยู่แบบบรรพชิตอยู่ในป่าบ้างเป็นยังไงบ้างก็สอนเดินไปบิณฑบาต
อืมครับ ครับ
ชาวบ้านชาวบ้านก็อุตสาหะในการประกอบอาหารแต่เช้ามาอะไรก็ใส่บาตรเรานี่คือการอุปถัมภ์
ครับ
ในการประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในป่านี่เราก็อาศัยบิณฑบาตจากชาวบ้าน
ครับ
นมัสการค่ะ
เอาละครับเราก็ได้ขึ้นเรือเพื่อจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับขามาเรามาแบบมืดๆขากลับเราก็ได้เห็นความสวยงามของบรรยากาศที่เราจะต้องเดินทางมาครับลองคอยดูนะครับว่าสวยกันขนาดไหน และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิถีของชาวพุทธอย่างแท้จริงนะครับพระสงฆ์อาศัยการเลี้ยงชีพจากการทำบุญของชาวบ้านและชาวบ้านก็อาศัยคำสอนของพระสงฆ์เพื่อหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความสุขครับ